เรียกว่าโด่งดังทั่วโลกเลยครับ ตอนนี้ล่าสุดครับ คอมเมนต์ยุโรปคลั่งครับทำเอาเยอรมันวาวุ่นกันทั้งเมือง ด่ายับกับเกมที่ BG ไล่ถล่มดอร์ทมุนด์ครับ ทีมรองแชมป์ยุโรปรองแชมป์ UCL ไล่ถล่มยับไป 4-0 เลยทีเดียว นั่นก็ทำให้แฟนเยอรมันไม่พอใจเป็นอย่างมากครับเกมแบบนี้ แล้วคุณมาแพ้ทีมจากอาเซียนทีมจากไทยลีกนั้นมาจากไหน เรียกว่าตอนนี้โด่งดังไปทั่วโลกและที่สำคัญดังกระหึ่มถึงเยอรมนีครับ เพราะว่าทีมที่ยิ่งใหญ่ของเขาเนี่ยแพ้เรา 4-0 แล้วแพ้แบบเหมือนแทบจะสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า BG มาดีจริงๆ ซึ่งแอดก็มีคอมเมนต์มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยในคลิปนี้นะครับ มาชมกันได้เลย ก่อนจะไปรับชมคลิปครับ หากคุณผู้ชมเป็นคนดู YouTube แล้วมีโฆษณากวนใจ แต่ก็ไม่อยากสมัครพรีเมียมในราคาที่แบบเต็มจุกๆ วันนี้แอดก็มีอีกหนึ่งทางเลือกครับ ที่จะทำให้การดูคลิปนั้นง่ายขึ้นกับ YouTube Premium ในราคาเพียงแค่ 59 บาทต่อเดือนเท่านั้น และก็เป็นของแท้ 100% ครับ สามารถตรวจสอบได้ หากสนใจก็สามารถแอดไลน์หรือว่าจิ้มลิงก์ใต้โพสต์เข้าไปสมัครใช้บริการกันได้เลยนะครับ เราก็มาพูดถึงในเกมนี้กันก่อน ซึ่งเกมนี้ BGPathumUnited ทีมจากไทยลีกของเรา ก็สามารถเอาชนะบอรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ ทีมที่เป็นรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เข้าชิงเจอกับเรอัลมาดริดและก็แพ้ไป 2-0 ในฤดูกาลล่าสุด ก็คือฤดูกาลที่แล้วนะครับ คือฟอร์มยังสดๆร้อนๆแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเหมือนดอร์ทมุนด์ก็มาไม่เต็มทีมครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้เล่นเยาวชนของเขา แต่ก็ยังมีตัวหลักยืนอยู่บ้างนะครับ ก็ยังมากับทีมอยู่ ซึ่งเรียกได้ว่า BG เนี่ยถล่มยับทำเอาโด่งดังทั่วโลกนะครับ เอเชียพูดถึงเป็นอย่างมาก อาเซียนพูดถึงเป็นอย่างมากเหมือนกัน และก็ฝั่งเยอรมันเนี่ยโอ้โหรู้จัก BG ขึ้นมาทันที รู้จักไทยลีกขึ้นมาทันทีนะครับ โดยเกมนี้ผู้เล่นที่ทำประตูแรกครับก็เป็นเมลวิน รอเรนเซ่นะครับผู้เล่นตัวใหม่ของ BG ที่ยิงขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ 14 ของเกมขึ้นนำ 1-0 นะครับหลังจากนั้นก่อนจบครึ่งแรกก็เป็นธีรศิลป์แดงดาครับ มาโมงจ่อๆสุดสวย ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเบียดเอาชนะกองหลังดอร์ทมุนด์โมงเข้าไปแบบสวยมากครับโฉบเฉี่ยวไปมาครับ แล้วก็ยิงขึ้นนำ2-0 ในครึ่งแรกนะครับ ส่วนครึ่งหลังครับก็มาได้เจริญศักดิ์วงกรครับที่หลุดเข้าไปแล้วก็ยิงเล่นทางจ่อๆ3-0 ได้ 3 ประตูใน 65 นาทีครับ สิ่งนี้แหละที่ทำให้แฟนดอร์ทมุนด์ไม่พอใจ เพราะว่าโดนเร็วเหลือเกิน และประตูสุดท้ายประตูที่ 4 ครับ ก็เป็นเจริญศักดิ์วงกรคนเดิมที่ยิงเข้าไปในนาทีที่ 88 อันนั้นก็หลุดเดี่ยว แล้วก็ยิงเล่นทางจ่อๆนะครับ ถ้าลูกหลุดเดี่ยวเจริญศักดิ์ไม่พลาดครับ ชอบอยู่แล้วจังหวะแบบนี้ก็เลยเป็นเหตุให้ BG ชนะไป 4-0 นะครับทำเอาวาวุ่นกันทั้งเยอรมัน ซึ่งก็มีคอมเมนต์หลากหลายคอมเมนต์เยอะแยะมากมายครับ ถึงขั้นที่บอกว่า นี่แหละเป็นเหตุผลที่คุณถึงแพ้มาดริดในรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกแล้วก็บอกว่าถ้าจะเล่นแบบนี้นะเก็บกระเป๋ากลับบ้านเถอะมันอับอายไปแพ้ทีมอาเซียนเนี่ยมันไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนจริงๆซึ่งคอมเมนต์ดุเดือดมากๆนะครับโดยเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าตอนนี้ฉันไม่ใช่แฟนดอร์ทมุนด์อีกต่อไปฉันเป็นแฟนดอร์ทมุนด์มาตั้งแต่ปี 2550 และก็เป็นผู้ถือตั๋วรายปีตั้งแต่ปี 54 และฉันจะไม่ขยายเวลาตั๋วปีของฉัน ฉันกำลังเป็นแฟนของ PSG ซึ่งจริงๆแล้วพวกเขารู้วิธีการบริหารสโมสรแม่เมนนี้ก็ถึงขั้นบอกลาเป็นแฟนตัวยงของดอร์ทมุนด์เลยครับหลังจากที่แพ้ BG ไป 4-0 มาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเป็นเกมที่ส่งผลแย่มากสำหรับการเดินทางที่คุณต้องการโฆษณาทีมระดับนานาชาติตอนนี้คุณเตรียมตัวหรือยังสำหรับการเปิดฤดูกาลที่แล้วดอร์ทมุนด์เข้าชิงแชมป์ยุโรปแต่ว่าคุณมาแพ้ทีมจากอาเซียนทีมจากไทยลีกอย่าง BG ปทุม 4-0 เนี่ยนะมันจะเป็นไปได้หรออีกเป็นหนึ่งครับเขาก็บอกว่าเป็นการทดสอบการแข่งขันใช่ไหมแต่ว่าเป็นแนวคิดที่น่าอายที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้เลยทำไมคุณถึงแพ้ขาดขนาดนี้และรูปเกมเองก็ไม่สามารถที่จะสู้กับ BG ปทุมจากไทยได้โอ้โหก็ถือว่าไทยเราเป็นที่รู้จักมากขึ้นเลยครับการที่ชนะดอร์ทมุนด์ครั้งนี้เรามาต่อกันที่อีกเม้นหนึ่งเลยครับเขาบอกว่าลองนึกภาพการได้ไปทัวร์เอเชียเพื่อโปรโมทสโมสรและทำแบบนั้นด้วยความพ่ายแพ้อย่างหนักซึ่งถ้าตามมูลค่าของสโมสรแล้วถ้าเกิดว่าคุณแพ้แบบนี้คงจะได้เล่นในลีก 3 ของเยอรมนีในอนาคตโอ้โหแต่ละเม้นครับอีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่ารอกันต่อไปหากคุณไม่สามารถเล่นกับทีมชุดใหญ่ได้นี่เป็นทริปที่บ้ามากๆทั้งหมดนี้ถือเป็นเรื่องไร้สาระโดยสิ้นเชิงจากมุมมองของนักกีฬาและก็อาจจะเป็นเพียงการส่งตัวแทนของเยาวชนเพื่อไปแข่งขันหาประสบการณ์จากทีมนอกลีกอีกเป็นหนึ่งเม้นต่อมาครับเขาบอกว่าเป็นหายนะของมุมมองด้านกีฬาของดอร์ทมุนด์และก็การตลาดพวกเขาอาจแค่ทำให้ BG ปทุมแน่ใจว่ามีกองเชียร์มากกว่านี้ถ้าเกิดว่าชนะดอร์ทมุนด์ได้แต่ผมคิดว่าดอร์ทมุนด์นั้นจะสูญเสียอะไรไปเยอะมากและสิ่งที่ฉันเห็นได้จากผู้เล่นบางคนก็คือมันน่าตกใจมีทั้งการผ่านบอลและก็การจบสกอร์ที่คุณทำได้แย่มากในเกมนี้แย่จริงครับสำหรับดอร์ทมุนด์เนี่ยเหมือนเอาเยาวชนมาแล้วเขายังฝีมือไม่ถึงครับอย่างจังหวะยิงจ่อๆเนี่ยมันจ่อจริงๆครับกลับกลายเป็นว่าเตะออกแล้วก็รูปเกม BG ทำได้ดีมากครับสู้ได้ทุกจังหวะเลยซึ่งก็ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้แหละ BG น่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่ากลัวแล้วก็สู้กับบุรีรัมย์ได้อย่างสนุกสูสีแน่นอนสำหรับไทยลีกของเรานะครับเอาละมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่า พวกเราเนี่ยแทบบ้าเลยนะนักเตะทีมชาติยังมาไม่ถึงเลยซึ่งมันเป็นเกมทดสอบเพียงเพื่อเริ่มต้นกับเกมในอนาคตเท่านั้นแต่ว่าพวกเราร้องไห้กันหมดจริงๆเสียใจจริงๆเพราะเรามาแพ้ BG ทีมดักไทยถึง4-0 อีกเป็นหนึ่งครับเขาบอกว่าแน่นอนว่าเกมนี้เราไม่ได้ส่ง 11 ตัวจริงลงสนามมีนักเตะอายุน้อยมากมายแต่ว่าการโดนยิง 3-0 กับสโมสรที่ผมไม่เคยได้เห็นมาก่อนในชีวิตเลยเป็นเรื่องยากที่จะรับได้จริงๆไม่มีอันตรายในแดนหน้าไม่มีไอเดียในแดนกลางและก็ไม่มีอะไรเลยในแดนหลังมันอาจเป็นฤดูกาลที่ต้องบอกว่าแย่จริงๆถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงเกมทดสอบแต่ว่าพวกเขามีเกมที่ยากลำบากอยู่ในเบื้องหลังและเล่นตามที่ใจต้องการไม่ได้น่าแปลกที่บาเยิร์นไม่ล้มเหลวในการอุ่นเครื่องและก็ยังเล่นกับคู่ต่อสู้เต็มความสามารถไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแม่เมนนี้เปรียบเทียบกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งบาเยิร์นเองเขาก็เต็มที่ทุกแมตช์ในการอุ่นเครื่องนะครับแต่ว่าดอร์ทมุนด์มาคราวนี้ก็แปลกตาไปหน่อยนะครับและที่สำคัญแพ้ถึง 4-0 ครับการแพ้ทีมไทยเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อทีมในฤดูกาลนี้ก็ได้นะครับอย่างแมนยูที่มาทัวร์เอเชียตอนนั้นเนี่ยที่แพ้เรา 1-0 ครับหลังจากนั้นก็ไม่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เลยนั่นแหละครับคือมันเหมือนเป็นอาถรรพ์นะถ้าเกิดว่าแพ้ทีมไทยในบ้านเราเราแพ้เยอะขนาดนี้แล้วบอลไม่มีทรงด้วยเป็นงานยากของดอร์ทมุนด์แน่นอนนะครับเรามาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเลยครับเขาบอกว่าเกมนี้ในสนามมีความชื้นมากกว่า 95% ถ้าคุณเคยมาประเทศไทยคุณจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไรกับสนามการแข่งขันโดยขนาดของสนามเนี่ยค่อนข้างเล็กและก็สนามหญ้าเป็นแอ่งน้ำครึ่งหลังก็เป็นผู้เล่นรุ่น U19 และรุ่น U23 ผู้รักษาประตู3คนของเราใจเย็นมากๆไม่รู้ว่าเป็นการลองทีมหรือไม่แต่ว่าการแพ้ 4-0 ต่อทีมที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนนั้นเป็นเรื่องที่รับไม่ได้จริงๆแม่ก็หลายๆทีมนะครับยังไม่รู้เลยว่า BG นั้นเป็นทีมไหนกันแน่เป็นทีมมาจากไหนคือหลายๆคนในเยอรมันก็ยังไม่ทราบนะครับแฟนบอลของดอร์ทมุนด์แต่ว่ามารู้กันคราวนี้นะครับเอาล่ะมาต่อกันที่เม้นต่อมาเลยครับเขาบอกว่าดอร์ทมุนด์ได้เตรียมตัวมาหรือเปล่าทำไมถึงต้องอับอายขนาดนี้ภูมิอากาศหรือไม่หรือว่าเป็นที่ผู้เล่นที่ไม่มีประสบการณ์เลยแต่การตามหลัง 3-0 หลังจากผ่านไป 65 นาทีนั้นเป็นเรื่องที่น่าอายสุดๆแล้วในการแข่งขันของทีมระดับโลกอย่างดอร์ทมุนด์อีกเป็นหนึ่งครับเขาบอกว่าเป็นความประมาทของผู้เล่นและก็โค้ชการปรากฏตัวในชุดสีเหลืองดำแบบนี้มันไม่คู่ควรกับการแพ้ขาดมันทำให้ชื่อเสียงทั้งหมดที่คุณสร้างมาโดยเฉพาะการผ่านเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีล่าสุดถูกโยนทิ้งไปในทันทีกับการแพ้บีจีปทุม 4-0 แบบนี้อีกเป็นหนึ่งเลยครับเขาบอกว่ามันเป็นความคิดที่น่าประหลาดและก็อับอายมากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไม่คู่ควรกับเกมนี้เพราะมันน่าละอายจริงๆเป็นเกมที่ทดสอบหรือไม่ผมไม่รู้แต่ว่าคุณจะแพ้แบบนี้ไม่ได้เพราะคุณถือเป็นทีมระดับโลกและก็เป็นทีมที่น่าเกรงขามสำหรับเอเชียและก็ทั่วโลกเอามาต่อที่อีกเม็ดนึงครับเขาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับสโมสรแห่งนี้ตลอด10 ปีที่ผ่านมาฉันเป็นแฟนตัวยง ฉันไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน เป็นสิ่งที่น่าเกลียดมาก ฉันให้-10 คะแนนเลย อีกเป็นหนึ่งครับ เขาบอกว่า แล้ววันนี้ก็ทำให้ฉันอับอาย เราต้องการผลงานที่แข็งแกร่งมากกว่านี้ในการเจอกับโอซาก้าที่ญี่ปุ่น เมนต่อมาครับ เขาบอกว่าแน่นอนว่าเกมนี้เนี่ยเราไม่ได้ส่ง 11 ตัวจริงลงสนาม แต่ก็ขอแสดงความนับถือทีมจาก BG ปทุม ทีมจากไทยแลนด์ ที่พวกคุณสามารถสู้ได้อย่างยอดเยี่ยม และเก็บชัยชนะโดยสกอร์ที่ขาดถึง 4-0 เมนต่อมาครับ เขาบอกว่าถึงเทรนเนอร์ดอร์ทมุนด์ทุกคน ฉันคิดว่าวันนี้พวกคุณจะยิงได้อย่างน้อย 2 ประตู เพราะว่าดอร์ทมุนด์อยู่ระหว่างการเตรียมทีม คุณไม่สามารถชนะทุกเกมด้วยสกอร์ 8-0 ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นชุดเยาวชนที่มาแทนชุดใหญ่ เพียงแค่รอและก็ดู และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยเป็นจ่าฝูง แต่ว่าครั้งนี้คุณแพ้กับ BG ปทุมถึง 4-0 มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้น และก็เป็นสิ่งที่น่าอับอายต่อการแข่งขันในเกมนี้ อีกเป็นหนึ่งเลยครับ เขาบอกว่าแม้ว่าคุณจะไม่มีผู้เล่นหลากหลายคน แต่การเสียประตูให้กับสโมสรจากอาเซียน โดยไม่สามารถยิงได้แม้แต่1ประตูนั้นน่าอับอายจริงๆ นี่คือคุณภาพของทีมที่เข้ารอบชิงแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่าที่เป็นแบบนี้ อีกเป็นหนึ่งเขาก็บอกว่าว้าวจะโดนตบอะไรขนาดนั้นมันน่าอายจริงๆ เราต้องฝึกความเข้มข้นให้มากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อดอร์ทมุนด์ต้องการที่จะเปิดตัวในเอเชีย ฉันจะไม่ดูแมตช์การแข่งขันกระชับมิตรอุ่นเครื่องอีกต่อไป มันเสียเวลาชีวิต จากนั้นก็จะดูการแข่งขันแมตช์แรกของลีกทันที เมนต่อมาครับ เขาบอกว่าการเล่นแบบนี้คืออะไร มันน่าละอาย คุณไม่สามารถสร้างโอกาสด้วยวิธีที่เป็นมิตรได้หรอ ไม่มีใครรู้ว่าวิธีการยิงของคุณจะเป็นแบบไหนเป็นเกมที่น่าอายอย่างแน่นอน หลังจากนั้นคุณก็ต้องออกจากบุนเดสลีกาในทันที อีกเม้นหนึ่งเม้นต่อมาครับ เขาก็บอกว่าบอกเลยว่านี่จะเป็นภาพสะท้อนของฤดูกาลต่อไป และอย่าให้มีข้อแก้ตัว การเตรียมทีมหรือว่าผู้เล่นตัวหลักหายไป แต่ว่าในสนามต้องมีคุณภาพให้มากพอกว่านี้ เม้นต่อมาครับ เขาบอกว่าคุณไม่ควรประเมินค่าสูงไป แต่ที่น่าสังเกตคือทุกคนต่างร้องลั่น ให้เยาวชนมีส่วนร่วม ให้โอกาสพวกเขาได้รับโอกาสในการเตรียมตัวและตอนนี้พวกเขาอยู่ไหน และที่สงสัยก็คือการทัวร์เอเชียครั้งนี้มันดีหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าแพ้ BG ไป 4-0 นี่เป็นทีมจากไทย เหมือนพวกคุณซ่อนเร้นอะไรไว้บ้าง อีกเป็นหนึ่งเม้นต่อมาครับ เขาบอกว่านักเตะยังมีความกระหายอยู่ไหมในชัยชนะเกมนี้ ในความคิดของฉันผู้เล่นดอร์ทมุนด์ 11 คน ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นระดับท็อป หรือว่าผู้เล่นเยาวชนก็ตาม คุณควรใช้การทดสอบดังกล่าว และก็มุ่งมั่นที่จะชนะในเกม ซึ่งเกมนี้ฉันไม่ได้รู้สึกว่าฉันเพลิดเพลินกับการเล่นของคุณเลย เมนต่อมาครับ เขาบอกว่าทีม BG มาจากไหน เป็นทีมจากไทยแลนด์หรือเปล่า แต่ว่าสำหรับดอร์ทมุนด์ในเกมอุ่นเครื่องแบบนี้คุณต้องเล่นให้จริงจังมากขึ้นอีกหน่อย แม้ว่าจะเป็นแค่การทดสอบทีมก็ตาม เนื่องจากคุณต้องมีทัศนคติที่ต้องกระหายชัยชนะตลอดเวลา นี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าพวกเขาจบอันดับที่ 5 ในฤดูกาลก่อนหน้านี้ นี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ จริงๆมีเยอะมากสำหรับแฟนดอร์ทมุนด์ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับคือดอร์ทมุนด์เนี่ยเป็นทีมที่มีแฟนบอลคับคั่งอยู่แล้วครับในบ้านของเขาเนี่ยแฟนเต็มสนามเลยซึ่งการที่แพ้ BG แบบนี้ครับคอมเมนต์แต่ละแพลตฟอร์มอย่างแอปพลิเคชัน X หรือว่า Facebook หรือว่า Instagram เนี่ยโอ้เป็นพันคอมเมนต์ครับแต่ละแอปพลิเคชันเรียกว่าคอมเมนต์ถล่มทลายแล้วก็โดนด่ายับหลังจากที่แพ้ BG ปทุมของเราไปหลังจากนี้ครับ BG เองก็น่าจะโด่งดังและก็เป็นที่รู้จักของแฟนดอร์ทมุนด์ไม่มากก็น้อยเพราะการชนะ 4-0 กับแมตช์อุ่นเครื่องเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นแมตช์อุ่นเครื่องแต่ว่าการเล่นรูปแบบการเล่นเราเหนือกว่าครับและเหมือนดอร์ทมุนด์ก็ไม่คิดนะครับว่าเราจะเล่นดีขนาดนี้เป็นแมตช์ที่ได้กำไรทั้งแฟนบอลและก็ได้กำไรทั้งสโมสรนะครับที่เอาชนะดอร์ทมุนด์ได้ 4-0 จารึกประวัติศาสตร์ไปอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ซึ่งฤดูกาลที่จะถึงนี้ไทยลีกแอดคิดว่ามันน่าจะดุเดือดมากยิ่งขึ้นลุ้นแชมป์กันมันเลยนะครับยังไงก็รอติดตามรอชมรอเชียร์กันได้เอาล่ะครับส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับแอดด้วยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย